แปรงขนก่อน ไม่ไหวร่วงเกินนะ อืม ขนติดเสื้ออีแม่เต็มเลยเนี่ยฮะ ขนร่วง อีแม่ลอกก่อน เอาขนร่วงๆออก ผัดขนนี่ ดู ติดเต็มเลย ขนติดเสื้ออีแม่เนี่ย เวลาอีแม่หอมมาเข้าจมูกรู้ไหม ดูเนี่ย เห็นไหม มันหงายด้วย พุงด้วย พุงก่อน พุงก่อน ไอ้ อย่าดื้อ อย่าดื้อ อืม อย่าโวยวาย ห้ามโวยวาย อืม อืม ด่าโวยวาย ด่าโวยวาย เอา กัดแม่นะ อืม มา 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 เสร็จแล้ว อืม อืม เอา ไปไหนก็ไป